มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ สอบถามนกมาว่าจะสร้างรายได้กับแคคตัสที่เลี้ยงที่บ้านเนี่ย จะทำอย่างไร แล้วก็มีช่องทางไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้นกจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ หนึ่งในวิธีที่นกจะมาแชร์วันนี้นะคะ ก็คือการทำเมล็ดยิมโนด่างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นกก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่า นกเนี่ยไม่ได้เก่งหรือว่าโปร แต่ว่านกจะแชร์จากประสบการณ์ของนกเอง จากการเรียนรู้จากรุ่นพี่หลายๆท่าน พร้อมด้วยประสบการณ์ของตัวนกเอง ก่อนที่เราจะได้เมล็ดของยิมโนด่าง แบบนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องมีอย่างแรกเลยก็คือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ จะเป็นโคลนที่มีชื่อเสียงหรือจะเป็นโคลนที่ไม่มีชื่อก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านค่ะ แน่นอนว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่มีลายแพทเทิร์นสวยๆ ต้นใหญ่ๆนะคะ ราคาก็จะไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไซส์ที่พร้อมให้ดอกนะคะ พร้อมขยายพันธุ์ เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยก็ต้องแพงนะคะ บางต้นเนี่ยหลายพันไปจนถึงหมื่นเลยก็ว่าได้ค่ะ หรืออีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เราก็ซื้อต้นที่ยังเล็กๆอยู่ แต่ว่าข้อเสียก็คือเราจะต้องรอไปอีกจน หนึ่งถึงสอง ปีเพื่อที่จะถึงไซส์หรือว่าขนาดที่เขาเริ่มที่จะให้ดอกได้ ส่วนตัวนกนกก็แนะนำให้เก็บไปทีละต้นสองต้นนะคะ ค่อยๆเพิ่มจำนวนยังไม่ต้องรีบค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ติดดอก เราก็นำมาผสมเกสรเพื่อที่จะให้ได้ฝักเมล็ดแบบนี้ ปัจจุบันนิยมใช้พ่อพันธุ์ด่างเข้ากับแม่พันธุ์ด่าง เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลูกด่างเนี่ยก็จะมีเยอะกว่าการที่นำพ่อด่างหรือแม่ด่างมาผสมกับพ่อเขียวหรือแม่เขียวค่ะ แต่เชื่อเถอะว่าถ้าเขาติดฝักเมล็ดให้เราเนี่ยก็สามารถนำไปจำหน่าย เชื่อว่าไม่นานเนี่ยต้องได้คืนทุนกลับมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต้นเล็กๆกันไปก่อนค่ะ อย่างที่นกบอกไปตอนต้นนะคะว่าต้นเล็กๆเนี่ยราคาก็จะยังไม่สูงเท่าต้นใหญ่ๆค่ะ อย่างสองต้นนี้นะคะ เริ่มจากต้นเล็กๆไปก่อนค่ะเพื่อนๆ อีกสักประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็น่าจะสามารถเริ่มให้ดอกได้แล้ว แต่ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์ที่พร้อมที่จะให้ดอกได้ทันทีค่ะ ถ้าเราบำรุงดีๆเนี่ยอีกไม่นานก็ให้ดอกให้เราได้ผสมเกสรแน่นอนค่ะ ในหนึ่งฝักอาจจะให้เมล็ดเราเนี่ยได้ตั้งแต่ สามถึงสี่ร้อย เมล็ดเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ในหนึ่งต้นเนี่ยสามารถออกดอกให้เราได้ผสมเกสรได้เนี่ยตั้งแต่ สามถึงสี่ถึงห้าดอกเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็แปลว่าในหนึ่งต้นเนี่ยได้เป็นพันเมล็ดเลยค่ะ ราคาขายก็จะเริ่มต้นตั้งแต่เมล็ดละบาทนะคะ สองเมล็ดบาท หรือเมล็ดละสองบาทขึ้นอยู่กับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แพทเทิร์นของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อาจจะสวยก็ราคาก็จะแพงค่ะ เมื่อเราเก็บฝักเมล็ดแล้วนะคะ ต้องนำไปล้างก่อน แล้วก็ตากให้แห้ง หนึ่งถึงสอง แดด พักเมล็ดสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะจำหน่ายอย่าลืมเพาะอัตราการงอกก่อนนะคะ นกหวังว่าคลิปนี้จะพอเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ หารายได้จากแคคตัสที่เราปลูกที่บ้านกันค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ